จักรตีนตะกุย JACK H2 นะหรือว่า JACK H2 นั่นเองนะครับเป็นจักรมอเตอร์ direct เสียงเงียบประหยัดไฟปรับช้าปรับเร็วได้กำหนดตำแหน่งเข็มได้นะครับมีไฟส่องสว่างให้ในตัวพี่ๆที่เป็นสายเย็บหนังงานหนังงานกระเป๋างานรองเท้างานผ้าใบเบาะรถยนต์หลังคาเรือเบาะมอไซค์นะเต็นท์กันสาดผ้ามังผ้าม่านโอ้นะครับหลากหลายงานเหลือเกินสำหรับตัวตีนตะกุยนะที่แน่ๆไม่เหมาะกับงานผ้าบางนะนี่เตรียมจัดส่งไปให้ลูกค้าที่เชียงใหม่นะครับผมนะ อีกหนึ่งตัวนะครับ ชุดนี้ 8100E ตัวที่ได้รับความยอดนิยมมากที่สุดของร้านลัดดานะครับตัวนี้ใส่มอเตอร์ Direct SVS นะครับเป็นมอเตอร์ที่ต่อตรงเข้ากับหัวจักรเสียงเงียบประหยัดไฟปรับช้าปรับเร็วได้ มีไฟส่องสว่างให้ในตัวนะครับกำหนดตำแหน่งเข็มปักเข็มยกได้กรอได้ข้างๆนะครับอึดถึกทน JUKI DDL 8100E ชุดนี้เตรียมลงใต้ รุ่นไหนก็มีนะครับแบบไหนก็มาทักทายกันเข้ามาร้าน Ladda Sewing Machine ขอบพระคุณมากครับ พี่ๆท่านไหนนะครับสนใจจักรเย็บผ้าสอบถามร้าน Ladda Sewing Machine เข้ามาได้เลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ ยี่ห้อไหนก็ตามทักทายกันเข้ามาร้าน Ladda Sewing Machine ขอบพระคุณมากครับ